สวัสดีครับผมช่องไอปาด199ซีครับวันนี้ก็จะมา รีวิวสินค้าครับ เป็นอ่างอาบน้ำเนาะของเบบี้ เด็กแรกเกิดเนาะก็คือคุณพ่อใหม่ป้ายแดง ก็หลังๆมาจะเป็นคลิปแนวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะสินค้าชมกัน นี่นะครับแกะออกมาแล้วเนาะ เป็น รูป ช้างน้อยสีน้ำเงินโอเคตัวอ่างเป็นสีชมพู วัสดุเป็นพลาสติก ก็ ปกตินะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงสำหรับเหมือนกับผมเนาะ มาดูให้ดูกัน ก็หากใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ดูที่ฝั่งซ้ายมือครับดูผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่าข้างล่างใต้คลิปได้นะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ